ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกสำหรับเตเต้ผู้จัดการของพิ้งกี้ สาวิกานะคะ ตอนนี้เธอก็อยู่ในเรือนจำเนื่องจากมีการเกี่ยวพันกับคดี Forex3D ค่ะ โดยเตเต้นั้นได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคน ทั้งโทรมาทั้ง Line SMS IG TikTok Facebook จากใจจริง และขอให้ผลบุญผลกุศลนี้ ได้สัมฤทธิ์ผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วย วันเกิดปีนี้ไหนๆ และพี่เต้นะคะก็ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่รักเราและดูแลมากกว่า 28 ปี อะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี คนเราทุกคนมันมีผิดแล้วถูกได้เสมอ ผิดก็ว่าไป ถูกก็ว่ากันไปตามถูก คนล้มแล้วข้าม คนล้มแล้วช่วยกัน ยื่นมือแล้วช่วยกันประคองขึ้นมา ความจริงมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้ว อะไรที่เป็นข้อมูลจริงหรือเท็จก็ให้มันอยู่ในขอบและเขตของมัน ที่นิ่งไม่ออกมาพูดหรือมีคนโทรมาและไม่ได้รับนั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะถ้าพูดอะไรออกไปไม่ต้องตรงกับข้อมูลจริง สามารถทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนไปได้ ก็ขอให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์พูดได้ในตอนนี้บ้างนะคะ สติและปากถ้ามันออกมาแบบความจริง น้อยมากมันสามารถทำร้ายคนได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริง นี่ก็เป็นข้อความจากคุณเตเต้นะคะ ซึ่งก็มีดาราอย่างธัญญ่า ธัญญาเรศค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Happy Birthday นะคะพี่เต้มีความสุขมากๆนะคะ สู้ๆนะ หลังจากนั้นผู้จัดการของพิ้งกี้ก็ตอบกลับคุณธัญญาว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ